สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่องการสรัญญาอยู่นะคะ หรือว่าช่องเดิมของเราก็คืออ่า Channel by การค่ะ แต่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องอีกก็ได้ <laughs> แล้วแต่อารมณ์นะคะอ่ะหลายๆคนถามว่าแอดมินจ๋าปกติเนี้ย you อ่ะจะรีวิวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายทั้งหมดถูกปะใช่ แต่หนึ่งในนั้นลืม แคชจอย ไปหรือเปล่า แคชจอย เนี่ยไม่ได้ลืมค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อกดขอสินเชื่อยากนิดนึง เพราะว่าเขาจะให้เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและชลบุรีเท่านั้น แล้วก็จะมีสาขาอยู่บนห้างบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแล้วเราก็สามารถเดินไปขอสินเชื่อได้ แล้วก็ที่สำคัญจะต้องมีสลิปเงินเดือนมีอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันก็ไม่ต่างจากพวก Promise หรือว่าเอ่อจะเป็นพวกเอ่อสินเชื่อต่างๆที่มันอยู่ข้างบนอ่าบนห้างแต่ละที่อะเนาะแต่ครั้งเนี้ยค่ะก็ด้วยความแบบ ศึกษารายละเอียดมาพอคร่าวๆก็เห็นว่าอ้าวเขามีแอปพลิเคชัน แคชจอย ซึ่งสามารถกดขอสินเชื่อได้ในแอปพลิเคชันเลย และที่สำคัญนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายนะจ๊ะถูกกฎหมายนะคะได้รับการอ่าได้รับการันตีจากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายที่สำคัญนะคะ ไม่มีเรียกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าทำสัญญาหรือว่าโอนเงินมาก่อน เป็นค่าทำสัญญาโน่นนี่นั่น สองพันห้าร้อย แล้วเดี๋ยวจะได้กลับไปเท่านี้ หรืออ่าโอนเงินให้ทันทีโดยที่ไม่ถามหาอีโนค่าอีเลงอะไร แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบมือถือเราทั้งหมด แล้วก็พอเราจ่ายเงินคืนไปก็โอนเงินให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ให้เราเป็นหนี้เล่นเป็นมีค่าเสียอ่าเสียดอกเล่นอะไรเล่นอย่างเงี้ยอันตรายนะคะ แต่แอปพลิเคชันที่เราเอามาแนะนำทั้งหมดเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะอ่ะเรามาดูสินเชื่อ แคชจอย กันดีกว่า เพราะตอนนี้เขาสามารถโหลดในแอปพลิเคชันได้ทั้งอ่าอ่า Play Store และ อ่าใครที่มี Play Store หรือว่าใครที่เป็น App Store นะคะ สามารถโหลดได้ทั้งสองแบบเลย เรามาดูรายละเอียดของสินเชื่อ แคชจอย กันค่ะ สินเชื่อ แคชจอย นะคะ หรือว่าจากบริษัท เค เจ Capital นะคะ ชื่อนี้การันตีได้เลย อยู่ในเครือของพวก เจ Mart ต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ที่สำคัญไว้ใจได้ Search คำว่า แคชจอย ได้เลยในแอปพลิเคชันทั้ง App Store และ Play Store นะคะ พอ Search เสร็จปั๊บจะเป็นโลโก้แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์สีเหลืองขาว แล้วก็มีส้มๆแบบนี้นิดหน่อย อันนี้คือของจริงค่ะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมาในมือถือได้เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอนกันได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปเลยจ้า กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาของ แคชจอย นั่นแหละ ก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบแล้วก็สมัครสมาชิก แนะนำให้สมัครสมาชิกก่อนเนาะ จะได้ทำรายการแล้วก็ทำรายละเอียดได้ในแอปพลิเคชันเลยค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปหน้าแรกในเมนูของกดขอสินเชื่อนะคะ ก็รายละเอียดจะเป็นภาษาไทย ถ้าเกิดเขาขออะไรก็ค่อยๆกรอก ค่อยๆค่อยๆอ่านก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าใจร้อนอ่านแล้วค่อยๆกรอกไปค่ะ เขาให้ขอสินเชื่อใช้อะไรบ้าง อ่านแล้วก็ทำตามในแอปพลิเคชันที่เขาบอกได้เลยนะคะ จริงๆในแอปพลิเคชัน แคชจอย นะคะที่เราโหลดมาเนี่ยมันก็จะมีวิธีสอนนะคะเกี่ยวกับการสมัครขอสินเชื่อในนี้ได้เลยนะคะแล้วก็วงเงินสินเชื่อหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถใช้ในแอปเดียวได้เลยค่ะเนี่ยจะมีข่าวสารจาก แคชจอย นะคะนี่วิธีสมัคร แคชจอย ผ่าน mobile application หรือว่าบนมือถือเรานั่นแหละค่อยๆอ่านค่อยๆเล่นไปค่ะ นี่แหละค่ะตรวจสอบสินเชื่อบัญชีสถานะทุกอย่างรวดเร็วมากค่ะไม่ว่าจะเป็นถ้าเราขอสินเชื่อเรียบร้อยนะคะเลขที่บัญชีนี่เขาจะมีรายละเอียดให้เราได้เห็นตรงๆค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยวงเงินสินเชื่อเท่านี้ยอดคงค้างเท่านี้วิธีการชำระต่างๆนานาชำระผ่าน mobile banking แบบง่ายๆไม่ต้องเอ่อไปถึงที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรืออะไรนะคะหรือว่าใครสะดวกเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ไม่มีปัญหาค่ะลองเล่นดูนะคะลองสมัครกันดูค่ะ ดูวิธีการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณสมบัติในการขอสินเชื่อส่วนบุคคลของ แคชจอย นั้น มีอะไรบ้างข้อแรกเลยนะคะสัญชาติไทยค่ะอายุตั้งแต่ยี่สิบถึงหกสิบปีบริบูรณ์ณวันที่สมัครเลยนะคะแล้วก็รายได้ประจำอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันธนาคารหรือว่ามีบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะจะธนาคารไหนก็ได้อันนี้คือเบื้องต้นนะคะแต่ที่สำคัญรู้มาอีกนิดนึงเขาบอกว่าอาอาชีพอิสระก็สมัครขอสินเชื่อได้นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะนี่เจ็ดเหตุผล สุดจึ้งสินเชื่อ แคชจอย นะคะสินเชื่อที่ใครๆก็ต้องขอในพศนี้วงเงินอนุมัติห้าเท่าหรือไม่เกินนะคะหนึ่งล้านบาทผ่อนสบายสูงสุดหกสิบเดือนดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกค่ะอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้ก็เท่ากับบัตรเครดิตนะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันค่ะสมัครง่ายได้ทุกอาชีพแม้อาชีพอิสระแน่ ดอกจันโตๆไว้เลยมีจุดบริการนะคะในเอ่อเขาเรียกว่าจุดบริการของ เจมาร์ท มากกว่าสองร้อยกว่าสาขาเลยแล้วก็ในห้างก็จะมีด้วยนะคะสำหรับ แคชจอย แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาก็ได้ค่ะเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็สามารถนี่เลยสามารถกดขอสินเชื่อได้ในนี้เลยค่ะ อ่ะ แคชจอย นะคะเขามีทั้งสินเชื่อส่วนบุคคล แคชจอย รวมไปถึงบัตรกดเงินสดของ แคชจอย Easy ด้วยนะคะบัตรกดเงินสดเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะต้องไปที่สาขานะถึงจะได้เป็นบัตรกดเงินสดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะก็เราเอ่อสมัครไปในแอปพลิเคชันของเขาก็น่าจะง่ายกว่าเนาะ บทสรุปให้ก็แล้วกันค่ะถ้าเกิดใครติดเครดิตบูโรได้ไหมไม่น่าจะได้เนาะเราส่วนใครที่อยากลองค่ะมีเงินเดือนแต่ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะคะมีสามารถรับเงินเดือนผ่านธนาคารได้ก็จะยิ่งดีมากเลยนะคะก็จะได้ใช้สลิปเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบ กู้ได้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดใครไม่มีล่ะเห็นเขาบอกว่าอาชีพอิสระก็สามารถกู้ได้อันนี้น่าจะใช้ statement ธนาคารเนาะย้อนหลังเจ็ดเดือนนะก็อัปโหลดทั่วๆไปง่ายๆเลยเพื่อนๆลองดูนะคะว่ามันง่ายหรือมันยากแล้วเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเฮ้ยแอดมันยากว่ะหรือว่าแอดมันไม่ใช่อย่างนั้นนี้เพราะว่าก็ยังงงๆงวยๆแต่รู้ว่าเป็นแอปที่ถูกกฎหมายนะคะรวมไปถึงยังงงอยู่เพราะว่าแอดมินไม่ได้อ่าไม่ได้ลอง เขาเรียกว่าอะไรลองโหลดแล้วก็ลองสมัครดูนะเนื่องจากว่าเราจะโหลดดะทุกทุกแอปพลิเคชันเลยก็ไม่ได้เนาะการเงินเนี่ยเราต้องคิดหน้าคิดหลังคิดตลบตีลังกาคิดเนี่ยมันถึงจะมันถึงจะปลอดภัยเพราะฉะนั้นแอดก็ได้แค่ศึกษารายละเอียดแล้วก็มาลองแนะนำดูส่วนเพื่อนๆใครที่ลองแล้วหรืออะไรยังไงยากมากอีแอดหรือว่าอะไรก็ตามเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูเนาะว่ามันเป็นอย่างไรเราจะได้ลองปรับแก้ไขให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาหาความรู้เพื่อนๆที่จะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่เองและที่สำคัญนะคะพวกแอปพลิเคชันที่แอดมินแนะนำเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายข้อมูลของเราถ้าเกิดเราสมัครไม่ผ่านไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเอาข้อมูลของเราไปลวงหรืออะไรนะคะเขาก็จะถูกทำลายข้อมูลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเขาถึงบอกว่ามันถึงมีบอกว่าคุณสามารถสมัครได้อีกในวันที่เท่านี้เท่านี้นี่คือแอปที่ถูกกฎหมายแล้วก็ครั้งแรกที่ถูกปฏิเสธเขาก็จะบอกนับไปอีก ยี่สิบ วันหรือว่า ยี่สิบห้า วันบางแอปก็ สามสิบ วันคุณจะสมัครขอได้อีกครั้งวันที่เท่านี้เท่านี้นั่นแหละค่ะนั่นคือข้อมูลมันลบออกไปส่วนในระบบฐานระบบมันก็ยังมีว่าคุณไม่ผ่านเขาก็เลยให้เวลาอีก สามสิบ วันหรืออะไรเงี้ยถึงสมัครใหม่แต่อีแอปที่มันผิดกฎหมายเนี่ยโอ้มันสมัครปุ๊บผ่านปั๊บเลยนะคะเพื่อนๆบางทีแบบสมัครผ่านเลยตกใจเฮ้ยทำไมเลยเงินโอนเข้าเลยตกใจมากแต่สุดท้ายเราใช้เงินคืนไปปรากฏว่าไม่ใช่อันนี้ที่ยูจ่ายมันเป็นดอกเบี้ยนะยูต้องจ่ายต้นนะถ้าเราไม่จ่ายทำยังไงทั้งที่เราจ่ายไปแล้วนะแต่ไม่ใช่ดอกเบี้ยมันขนาดนี้อันนี้ก็จะไล่โทรหาคนที่แบบในมือถือเราที่มันสามารถเข้าสู่ระบบมือถือเราได้เพราะว่ามันจะให้เรากดยอมรับใช่ไหมอันนั้นอันตรายมากๆค่ะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยหรือบางแอปที่หลอกลวงแบบโคตรๆก็จะแบบตังมันไม่ได้ด้วยแต่หลอกตังเราไปอีกคุณผ่านวงเงิน หนึ่งแสน บาทแต่คุณจะต้องมีเงินให้เห็นอยู่ สองหมื่นห้าพัน หรือว่าคุณต้องโอนเพื่อทำรายการอีก สามหมื่นห้าพัน หรืออย่าไปเชื่อมันค่ะแอปที่ถูกกฎหมายก็คือไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นต่อให้ผ่านก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะอ่ะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยละกันค่ะอย่างไรแล้วอย่าลืมนะคะคอมเมนต์กันหน่อยว่ามันเป็นยังไงมันมันได้ยากได้ง่ายหรือว่าได้อะไรยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะเมื่อก่อนนี้เขาให้เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ชลบุรีแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะได้ในหลายๆพื้นที่และแอดก็ยังไม่มั่นใจเพราะสอบถามไปก็ยังเงียบอยู่เนาะแต่เหมือนกับว่าเออเราก็ศึกษาหาข้อมูลเอาเองอะไรประมาณนี้เดาว่าถ้าเกิดเขาให้ให้มีแอปพลิเคชันขนาดนี้ก็คงทั่วประเทศแล้วแหละที่สามารถขอกู้เงินของ แคชจอย ได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะใครมีอะไรคำถามอะไรลองคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะลองหาคำตอบแล้วจะมาตอบให้นะจ๊ะอย่าด่ากันนะจิตใจบอบบาง <laughs> แซวเล่นค่ะยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยลมหนาวมาแล้วนะคะมีอะไรสอบคำถามทิ้งไว้เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ดาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น